วันนี้เรามางานประจำปีนะครับ วัดไร่ขิงนะครับ นี่เราจะมาให้อาหารปลากันนะครับ นี่ อาหารปลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะครับ โอเค ครับอาหารปลาเรามาแล้ว นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ มาให้อาหารปลากันนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ ข้ามเรือฟรีนะครับ ไปกินเตี๋ยวบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนั่งเรือฟรีนะครับ ข้ามฝั่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับนี่ เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือนะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ บริการฟรีนะครับ นี่ครับบรรยากาศ
เจาะหน้า
นี่เราอยู่คนละฝั่งกับไร่ขิงแล้ว
อร่อยอ่ะ
นี่ครับบรรยากาศก๋วยเตี๋ยว
ฟังกินนะ
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินแล้วมึงเจาะ
ชิวๆครับชิวๆ
มันไม่กิน
แล้วเจาะเขาทำไมให้อินมันแม่
เตี๋ยวยังไม่มาเลยครับ กินนมถ้วยไปแล้วครับนี่ โอ้โหโอ้โหนี่ครับมี โคโยตี้โชว์นมด้วยครับนี่
ร้อน
<laughs> ร้อน <coughs> นี่ครับฝั่งนู้นก็จะเป็นบรรยากาศ นี่ ปั่นนอนปั่นนอนปั่น
อร่อย
โชว์นมหน่อย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
หิว
หิว โอ้โห ดู กินอย่างกับหมาเลย เอาหมูมานะครับนี่
กินเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมด
นี่
เรียก
บรรยากาศ
อ้าวฝนตกเหรอ
น้ำเปล่า
งานปานอิ่มยัง ยังนี่ครับ นี่วิธีการนั่งกินเตี๋ยวที่ถูกต้องนะครับนี่ เป็นไง นะครับ 80 180 องศาเลยครับนี่อิ่ม ยังอีนี่ อะอิ่มยัง ลูกชิ้นครับ ไปกินลูกชิ้นลงลูก เร็ว อร่อยไหมอร่อยครับนี่ดู โอเคบรรยากาศดีๆนะครับนี่บรรยากาศ ครับปิดทองยอดฉัตรนะครับนี่ยอดฉัตร ปิดทองยอดฉัตรนะครับนี่